สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่กันกับ CU Band Spotlight ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยครับไปพบกับ หนุ่มนักดนตรีของชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันนี้เนี่ยครับเราจะพาทุกคนไปล้วงลึก ล้วงลึกลึกจริงๆนะครับ เกี่ยวกับนักดนตรีของเรานะครับ โอเคครับ ก็ถ้ายังไงเนี่ยเราไปพบกันกับนักดนตรีของเรามาจาก part ไหนเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ อยู่ในสายกับเราไหมตอนนี้
ครับสวัสดีครับผม
โอเคครับ สวัสดีพี่ชื่อวัดนะ เธอชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแม็กกี้ครับผม
ชื่อแม็กกี้ มีวางขายอยู่ที่ไหนบ้าง
อะไรนะครับ
โอเค มันแป๊ก โอเค พี่ไม่เล่นแล้ว โอเค สวัสดีแม็กกี้ครับ ในวันนี้เราก็อยู่กันกับ CU Spotlight นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราขอถามก่อนว่าแม็กกี้เนี่ย เดี๋ยวให้แนะนำชื่อเล่นอีกครั้งหนึ่งชื่อจริง แล้วก็คณะชั้นปี part ที่อยู่ใน CU Band เข้ามาเมื่อไหร่ประมาณนี้ก่อน ให้คนที่รับชมเนี่ยได้รู้จักกันสักนิดนึง โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อแม็กกี้นะครับชื่อจริงภัทรดนัยหานสืบสกุลครับอยู่ ISE ครับวิศวะอินเตอร์ปีหนึ่งสาขาแอดมี่ครับอยู่ part เปียโนของ CU Band ครับ
งั้นเดี๋ยวเข้าสู่คำถามของเราเลยดีกว่ากับพ่อหนุ่มวิศวะ part คีย์บอร์ด part เปียโนของ CU Band นะครับ ก็คำถามแรกฮะว่าทำไม แม็กกี้เนี่ยถึงเลือกที่จะเล่นคีย์บอร์ด แล้วก็ในการเล่นคีย์บอร์ดของแม็กกี้เนี่ยมันมีเป้าหมายหรือมีอะไรบางอย่างปะเราเห็นบางคนนักดนตรีบางคนเนี่ยเริ่มเล่นดนตรีมาจากการที่อยากจะจีบสาว หรือว่ามี passion อะไรบางอย่างกับสิ่งนั้นเนี่ยเราอยากให้แม็กกี้เล่าให้เราฟังนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของการเล่นคีย์บอร์ดของแม็กกี้อ่ะมันคือยังไง
คือผมเริ่มเล่นแบบไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าแม่ผมจับไปเล่น <laughs> แต่เล่นไปเล่นมาทีนี้ผมก็เกิดว่าเออมันชอบดีผมก็เลยเล่นมาเรื่อยๆครับ
บอกว่าแม่อยากให้เล่นเริ่มเล่นมาตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่งั้นเด็กๆเลยไหม
เด็กๆเลยครับผมก็จำความไม่ได้อยู่เหมือนกัน
หมายถึงคลอดออกมาแล้วแม่ก็เอาคีย์บอร์ดมาไว้ข้างๆเฮ้ยเจ๋งว่ะเหมือนเราเลยนี่คลอดออกมาปุ๊บแม่ก็เอาไมโครโฟนวางไว้พอโตมาบอกว่าอยากเป็นพิธีกร
ใช่ครับผม
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเข้าสู่คำถามต่อไปแล้วกันแม็กกี้ว่า ในเมื่อแม็กกี้เนี่ยบอกว่าแม็กกี้เล่นมาตั้งแต่คลอดมาจากท้องแม่ถูกต้องไหม <laughs> เล่นคีย์บอร์ดมาจากคลอดมาจากท้องแม่ก็เลยอยากจะให้แชร์เทคนิคให้วัดฟังนิดนึงว่าการเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในฐานะที่เราเกิดมาแล้วเราจับไมค์เราไม่ได้จับคีย์บอร์ดอ่ะมันมี trick ยังไงไหมถ้าเกิดเราอยากเล่นคีย์บอร์ดแล้วเราจะสามารถเล่นคีย์บอร์ดได้อย่างเงี้ยให้แม็กกี้แชร์นิดนึงดีกว่า
ครับผมไม่มีอะไรเลยครับแค่ซ้อมทุกวันครับก็เก่งแล้ว
ก็เป็นเทคนิคของแม็กกี้นะครับว่าถ้าใครอยากที่จะเล่นคีย์บอร์ดเก่งๆก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าซ้อมทุกวันใช่ป่ะแม็กกี้
ครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าต้องโชว์เล่นคีย์บอร์ดเนี่ย พร้อมปะพร้อมปะ
พร้อมเสมอครับผม
งั้นเล่นให้ดูเลยได้ปะ
ได้ครับ
โอเคงั้นเราไปดูแม็กกี้เล่นคีย์บอร์ดกันเลยฮะ เฮ้ยเราเชื่อแล้วว่าแม็กกี้อะเล่นคีย์บอร์ดมาตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่จริงๆ เพราะว่าดูจากลายมือการเล่นการกดคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยเราก็ยอมแพ้นะเรายอมแพ้ก็คือเราถ้าเกิดเราเป็นมือคีย์บอร์ดเราก็คงจะบอกว่าเออไอ้นี่แม่งเจ๋งว่ะอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเรามีคำถามต่อมาว่าการที่แม็กกี้เข้ามาอยู่ CU Band ในปีนี้เป็นปีแรกถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเค การที่แม็กกี้เข้ามาอยู่ใน CU Band ในชมรมของเราเนี่ยเราอยากถามว่าถ้าเปรียบ CU Band หรือว่าชมรมของเราเป็นร่างกายนะอ่ะค่อยๆนึกตามว่าเปรียบชมรมของเราเป็นร่างกายแม็กกี้คิดว่าคีย์บอร์ดที่แม็กกี้เล่นอยู่อ่ะมันเป็นอวัยวะส่วนไหนของร่างกายเพราะอะไรด้วย
อืม ยากแฮะครับก็คงจะเป็นนิ้วแหละครับเพราะนิ้วก็ใช้เล่นคีย์บอร์ด
นิ้วเอาไว้ใช้เล่นคีย์บอร์ดอ่ะโอเคได้ให้ผ่านแล้วคิดว่าการเล่นดนตรีเนี่ยถ้าระหว่างการเล่นคนเดียวกับการเล่นกับ
ครับผม
CU Band เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมันให้ feel เหมือนกันไหม
ผมว่าเล่นกับวงมันรู้สึกว่าดีกว่าเราต้อง improve ตัวเองตลอดเวลาในการเล่นเพลงเพราะว่าเพื่อนก็ improve ตลอดเวลา
ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าอยากให้แม็กกี้ทำหน้าเป็นคีย์บอร์ดหรือว่าทำท่าทางก็ได้เป็นคีย์บอร์ด <laughs> ส่งท้ายให้คนดูหน่อยโอเคปะ <laughs> พร้อมยังถ้าพร้อมเดี๋ยวกล้องเตรียมจับเลยนะโอเค1 2 3ทำ <laughs> โอเคขอบคุณแม็กกี้มากๆเดี๋ยวเอาไว้โควิดดีขึ้นแล้วเรากลับมาเจอกันที่แบนด์เนาะโอเคฮะเจอกันบ๊ายบาย